ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทางท่านผอ.เขตพื้นที่ทุกท่านนะคะสำหรับการดำเนินการผ่าน ระบบ TRS ตั้งแต่ในครั้งที่ 1 ปี 2568 เป็นต้นมานะคะ ตรงนี้เขาก็โอเค ในระบบ TRS หรือว่าในตัวหลักเกณฑ์น่ะมันก็จะมีเรื่องขององค์ประกอบการย้ายอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็บอกว่าให้ มีการดำเนินการผ่านระบบผ่านปฏิทินอะไรต่างๆนะคะคิดว่าตอนนี้ทุกท่านเข้าใจทราบกันดีอยู่แล้วเราจะไม่ไปฉายของเดิมนะแต่ถามว่าตั้งแต่เปิดใช้งานระบบ TRS ปัญหา108,000 ประการนะคะ โชคดีนะเมื่อวานทรูล่ม เราก็เลยจะบอกได้ว่าโอ้ขนาดทรูเนี่ยเขาอยู่มานานแค่ไหนแล้ว TRS ของฉันน่ะมันล่มไม่ได้บ้างเหรออย่างไร <laughs> อะไรอย่างนี้นะแต่สมัย DPM ก็มีล่มมีอะไรใช่ไหมคะแต่ถามว่ามีแล้วดีกว่าไม่มีไหมนะคะ ถามว่าไม่มีได้ไหมไม่ได้เพราะว่าเป็นนโยบายข้อที่1ข้อที่2ก็คือว่าโลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปไหนแล้วนะคะมันก้าวเข้ามาสู่ยุคดิจิทัลแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะ AI เข้ามาแล้วอยากจะให้ทุกท่านเปิดใจที่จะ ใช้งาน ระบบ TRS แน่นอนค่ะเปิดมาปุ๊บปัญหา pain point มีมากมายสรุปได้อย่างนี้นะคะ1ภาพรวมย้ายได้น้อย ใช่ไหมเพราะว่าอยากให้เพิ่มไอ้ใดๆก็ได้เนี่ยขึ้นมาบางทีสาขาไม่ตรงเป๊ะประถมการประถมอ้าวย้ายไม่ได้ซะและดันไปอยู่ในถังสีชมพูย้ายไม่ได้นะคะอยากจะให้อคส.เขตได้ใช้ดุลพินิจบ้างนะคะ เวลาที่ผอ.โรงเรียน ระบุความต้องการมาตรฐานวิชาเอกน่าจะให้จัดลำดับได้ไม่ใช่ระบุ1 ต่อ 1เท่านั้น ใช่ไหมคะหรือว่าไม่ได้มีการ กำหนดเกณฑ์การพิจารณาให้ชัดเจนนะทางเขตเนี่ยก็อาจจะมีการใช้ดุลพินิจไม่เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะอย่างเช่นว่าตารางสอนเนี่ยบางคนบอกว่าต้องมีตารางสอนทุกปีไหมหรือเอาพอที่จะเชื่อได้ว่าสอนอย่างนั้นจริงๆก็พอแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือว่าถ้า ไม่แนบเอกสารมา ในเกณฑ์ไม่ได้ระบุว่าให้คะแนนศูนย์ได้หรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เวลาที่มีตำแหน่งว่างเพิ่มเติมมาในภายหลังอย่างเช่นอยู่ๆทางสพฐ.เนี่ยจัดสรรคืนอัตรากำลังไปให้ใช่ไหมคะก็น่าที่จะนำมาเพิ่มเติมเข้าไปในระบบได้หรือเวลาที่มีการพิจารณานั้นน่ะควรที่จะมีปฏิทินการดำเนินการที่ชัดเจนออกไปเลยว่าเขตเนี่ยควรจะประชุมในช่วงไหนช่วงไหนนะคะไม่อย่างนั้นมันก็จะเกิดสภาวะที่ว่าบางเขตเนี่ยไม่ประชุมสักทีแล้วก็รอไปช้อนของเพื่อนมาเอาตอนท้ายๆใช่ไหมคะแล้วก็หรืออย่างเวลาที่จะพิจารณาพวกทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่จะมาพิจารณาว่าอยู่ในภูมิลำเนาไหมนะคะก็ บางทีบางคนน่ะเพิ่งย้ายมาไม่เท่าไหร่เองกลายเป็นว่าคนที่เขามีทะเบียนบ้านอยู่ตรงนั้นนานแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ได้ย้ายสักทีหนึ่งนะคะหรือว่าบางในระดับเจ้าหน้าที่ไม่มีปุ่มแบ็ค คลิกผิดชีวิตเปลี่ยนก็มีนะคะอย่างเงี้ยเป็นต้นเหล่านี้ที่ฉันพูดมาเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยได้รับฟังเสียงสะท้อนจากท่านผอ.เขตหลายท่านในที่นี้ที่ทางกคศ.ก็ได้เชิญเข้าไปให้ข้อมูลนะคะ ข้อมูลบางข้อมูลที่ทางผอ.เขตบางท่านนะคะได้ ผ่านไลน์หรือผ่าน YouTube อะไรต่างๆเนี่ยเราเก็บเกี่ยวมาทั้งหมดนะคะในภาพรวมของปฏิทิน ยังคล้ายๆเดิมนะคะนั่นหมายความว่าสิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมการในช่วงของครั้งที่2เนี่ยจะยังคล้ายๆเดิมแต่สิ่งที่เรากำลังจะทำเพิ่มเติมนั่นก็คือว่ากำหนดรายละเอียดในตัว ย่อยๆเนี่ยค่ะให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ และสิ่งที่ในภาพรวมของการที่จะปรับปรุง ข้อเสนอในการที่จะกำหนดหลักเกณฑ์หรือแนวปฏิบัติและตัวระบบ TRS นะคะเราเนี่ยหลังจากที่ได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็น pain point ของการใช้งานระบบ TRS มานะคะสิ่งที่เรากำลังจะทำและมีความเป็นไปได้ในการพัฒนาระบบให้เสร็จภายในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะต้องเรียนว่าเรารับฟังมาทุกเรื่องราวแหละแต่ ถ้าเราจะใช้ในช่วงกรกฎาคมนี้ในเรื่องของการพัฒนาระบบมีเงื่อนไขมีระยะเวลาแล้วก็อาจจะต้องใช้เทคนิคที่แตกต่างกันออกไปบางอันเนี่ยเราอาจจะยังไม่สามารถทำได้ในทันทีแต่นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำในช่วงนี้นะคะก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับการย้ายมากยิ่งขึ้นเช่น ในเรื่องแรกคือการระบุกลุ่มวิชาหรือทางหรือสาขาวิชาเอกของผู้ขอย้ายโดยจะให้ระบบเนี่ยได้ใช้ keyword ในการพิจารณาเช่นพอมีคำว่าประถมเนี่ยมันจะได้รวมหมดเลยการประถมประถมศึกษาอะไรต่างๆนะคะหรือคำว่าเทคโนโลยีมีเทคโนโลยีการศึกษาอะไรยังไงที่มันสามารถที่จะให้มันอ่านค่าออกมาเป็นตัวเดียวกันได้นี่คือสิ่งที่จะเพิ่มเข้าไปในตัวระบบนะคะการเลือกสถานศึกษาที่ขอย้ายนะคะเดิมเอาได้แค่3ใช่ไหมแต่คราวนี้เราจะเพิ่มในเรื่องของสถานศึกษาใดๆก็ได้มาแต่การที่จะให้สามารถให้ระบบสามารถทำได้ตามกฎหมายด้วยนั่นหมายความว่าถ้าระบุสถานศึกษาใดๆก็ได้แล้วความเห็นของคณะกรรมการสถานศึกษามาตอนไหนนะคะนั่นเป็นสิ่งที่เราอยากจะขอความร่วมมือจากท่านผอ.เขตนะคะกรุณาสื่อสารทำความเข้าใจไปยังผอ.สถานศึกษาเพื่อที่จะนำเสนอ คณะกรรมการสถานศึกษาให้หลักการไว้เลยค่ะว่า รับ ครูที่ขอย้ายเข้ามาน่ะนะคะเราก็จะเก็บไอ้ข้อมูลพวกนี้เอาไว้ในถังเมื่อใดก็ตามนะคะที่ได้มีการพิจารณาตามลำดับเนาะจากการที่จัดลำดับจากไม่ใช่ค่ะจากการที่ครูเลือกนะคะจากการที่ผอ.ระบุสถาน ระบุวิชาเอกทดแทน เราจะมาถึงเรื่องของสถานศึกษาใดๆก็ได้เมื่อนั้นนะคะถ้ามีข้อมูลว่าคณะกรรมการสถานศึกษาของสถานศึกษานั้นเนี่ยได้ให้ความเห็นชอบเอาไว้ ระบบมันจะโฟลว์ได้เลยนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านในการสื่อสารสร้างความเข้าใจนะคะการระบุสาขาวิชาเอกทดแทนเมื่อมีครูย้ายออกนั่นก็คือว่าทางผอ.โรงเรียนเองจะต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยควรจะระบุสาขาวิชาทดแทนอะไรบ้างอะไรได้บ้างนะคะไม่ใช่อะไรบ้าง เดิมระบุ1 ต่อ 1บางทีสิ่งที่ระบุมาก็ไม่สามารถที่จะจัดคนลงไปได้เพราะที่ระบุมานั้นมันเกินเกณฑ์มาตรฐานวิชาเอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะขอความกรุณาจากทุกท่านก็คือว่า เวลาที่จะให้ผอ.สถานศึกษาระบุ ขอให้เขาเนี่ยได้ไปดูเกณฑ์มาตรฐานวิชาเอกด้วยไม่ใช่ว่าครูคณิตศาสตร์ลุกออกไปฉันจะเอาครูคณิตศาสตร์กลับมาใหม่ทั้งที่ไม่มีมาเพิ่มไม่ได้แล้วอย่างนี้นะคะ ซึ่งในระบบเราจะบอกว่าให้ผอ.เนี่ยเขาจัด priority มาแต่อย่างไรก็ดีค่ะเราจะให้อำนาจกับทางท่านผอ.เขตในการเสนออกกสเขตพื้นที่เพื่อพิจารณาจัดสรร สาขาวิชาเอกที่ท่านเห็นว่ามีความสำคัญจำเป็นจริงๆสำหรับสถานศึกษานั้นและเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาเอกได้ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้ระบบเนี่ยมันหมุนไปมากขึ้นแล้วก็เพิ่มเหตุผลในการขอย้ายเป็นการเพื่อกลับภูมิลำเนาด้วยเนื่องจากว่าก็มีกระแส บอกมานะคะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เสียชีวิตไปหมดแล้วนะคะตัวเองก็ไม่มีสามีไม่มีลูกแล้วจะเอาเหตุผลอะไรมาเขียนขอย้ายแข่งกับเขานะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการกลับภูมิลำเนาเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลที่เพิ่มขึ้นมานะคะหรือกรณีของการกำหนดเงื่อนไขกรณีที่ได้คะแนนเท่ากัน เพิ่มเติมจากเดิมเนี่ยเราบอกว่ามันมี5ระดับแล้วนะคะแต่ก็ยังมีคนได้คะแนนเท่ากันอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเราก็อาจจะมีการขยายตอนนี้ให้ระบบกำลังดูก่อนว่าวิธีไหนจะ work สุดนะคะอาจจะขยายให้ได้ถึงทั้งหมด8ตัวชี้วัดเลยแล้วก็สุดท้ายแล้วให้เป็นดุลพินิจของอกสเขตที่จะพิจารณานะคะรวมถึงเรื่องของการกำหนดกรอบการพิจารณาในแต่ละองค์ประกอบให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในองค์ประกอบทั้ง8องค์ประกอบนั้นนะคะสามารถที่จะพิจารณาจากอะไรได้บ้างนะคะตารางสอนต้องมีทุกปีไหมพิจารณาจากอะไรดิฉันก็เชื่อว่านะคะในประเด็นของการที่ปรับ ระบบ TRS ทั้ง 6 เรื่องนี้นะคะก็น่าที่จะเป็น อีก step หนึ่งที่จะทำให้ระบบเนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของการย้ายของเขตพื้นที่มากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ดีนะคะถ้าหากว่าท่านเนี่ยมีความเห็น ว่าน่าที่จะปรับปรุงระบบ TRS ต่อไปอาจจะไม่ทันในเฟสนี้แต่เป็นสิ่งที่อยากจะให้ทางสำนักงานได้รับรู้รับทราบแล้วก็นำไปพัฒนาหรือปรับปรุงสามารถที่จะแจ้งเข้ามาผ่านช่องทางการสื่อสารของสำนักงานกคศ.ได้เลยหลายท่านอาจจะอยู่ใน LINE Open Chat ท่านแจ้งได้นะคะทางสำนักงาน ยินดีที่จะน้อมรับทุกความเห็นเพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาระบบ TRS ให้ดีมากยิ่งขึ้น